มาครับตัวนี้เป็นงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ จะมี ตัวดำด้านนะครับ 1,690 บาทเหมือนกันนะครับนี่ครับ เป็นงานทำสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีงาน ที่เป็นตัวสีไม้ธรรมชาตินะครับ 1,690 บาท เช่นกันนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นระบบ safe นกนะครับ safe เข้าง่ายปลดง่ายนะครับ กันลั่นได้ 100% นะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สึกหรอตอนไหนส่งกลับมาซ่อมนะครับ ซ่อมฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าซ่อมไม่ได้ ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ เป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีรูรับเชือกตรงนี้นะครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวในรางนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ร่องข้างบนนะครับ เชือกจะอยู่ร่องข้างล่างนะครับ เวลายิงมันก็จะคลายตัวตามกันออกไปข้างหน้าหมดนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ขึ้นมาพันกับยางแน่นอนปลอดภัย 100% นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มาไว้ตรงนี้ ให้เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุด ลูกดอก1ลูก ยาง1ชุดนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ปีกค้างคาวนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ งานยกยิงนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คลิปทดสอบความแม่นยำนะครับ ดูนะครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบ safe สปริงภายในนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ สาย PE นะครับ จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ 1,690 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ เป้าที่จะทดสอบนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับป๋องโค้กนะครับ ระยะประมาณ19นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ประมาณ19นะครับนี่ครับ มาดูกันครับ มาดูเป้าครับ ไปไกลมากเลยนะครับ เนี่ยครับผมเอาดินใส่ในนี่ไว้นะครับในกระป๋องไว้นะครับ คมมากนะครับ กระป๋องไม่ล้มเลยนะครับ เข้ากลางเป๊ะๆเลยนะครับ ทะลุกลางนะครับเนี่ยครับ เข้าตรงนี้ทะลุตรงนี้นะครับ มีความแม่นยำมากนะครับราง K1 นะครับ เนี่ยครับ เป็นงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ ก็จะเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ แล้วก็ราง K1 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ สาย PE เข้าไปอยู่ในรูนี้ครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันคลายตัวไปข้างหน้า มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ